สวัสดีค่ะนิรมาน แพ็ตทริอาก้านะคะ หรือหลานๆเขาจะเรียกกันว่าป้าติ๋มนะคะเมื่อตอนอายุประมาณ 20 กว่าๆได้ประสบอุบัติเหตุ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วล้มหัวเข่ากระแทกพื้น ได้ไปหาหมอหมอก็บอกว่ากระดูก อ่อนของข้อเข่าเนี่ยมันร้าว เวลามันปวดขึ้นมามันเหมือนกระดูกจะแตกอะค่ะ มันเดินไม่ได้เลยนะ นั่งก็ไม่ได้แบบต้องนอน เรานอนเนี่ยเราต้องนอนตะแคงท่าข้างเดียว ขยับขาไม่ได้ แบบถ้าจะลุกมาเนี่ยต้องแบบสุดๆเลยทรมานสุดๆนะคะไปเดินซื้อของ เราจะต้องเกาะไอ้รถเข็นน่ะ เพราะว่าถ้าไม่เกาะเราเดินไม่ได้มันปวดขา แล้วเราก็แบบไม่ชอบถือไม้เท้า เพราะมันดูแก่นะคะ เราก็ไม่ใช้ เราก็ใช้แบบเวลาเราไปเดินกับลูกเนี่ยก็จะเกาะแขนเขา โดยที่ไม่ให้เขารู้ว่าเราปวด จน3 ปีที่แล้วเนี่ย เพื่อนซึ่งเราเคยรู้จักมาคบกันมา 20 กว่าปี ก็ได้มาเที่ยวที่บ้าน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราปวดที่สุดเลย เราแทบไม่อยากจะไปเปิดประตูให้เขาเลยนะคะเขาเข้ามาเข้าเปิดเข้ามาแล้วเขาถามว่าเอาพี่ทำไมพี่ยังไม่หายอีกเหรอก็บอกใช่ ก็เขาก็อธิบายเกี่ยวกับโพลิตินนะคะ เราตอนนั้นหูเราไม่ได้ฟังโพลิติน แต่เรามองที่เขาควักมา3 ขวด ว่าเขาบอกตัวนี้มันสามารถช่วยได้นะพี่ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ก็แค่ทานครั้งละ 3 เม็ดเช้าเย็นเช้าเย็นแค่นั้นเอง มันดีขึ้น 3 วันเนี่ย แล้วก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็ออกกำลังกายช่วยด้วยเนาะ เพราะว่าเกี่ยวกับโรคกระดูกเกี่ยวกับเส้นเนี่ยเราต้องช่วยกันโดยการออกกำลัง และอีกหนึ่งอย่างหนึ่งเราก็อายุเยอะแล้ว เราจะมานั่งนั่งนอนนอนมันไม่ได้ค่ะ มันก็ทำให้เราดีขึ้นเร็ว สามารถไปเดินทางไปที่โน่นที่นี่เราอยากจะไปได้ ทุกปีลูกพาเที่ยวต่างประเทศ เขาเดินไม่ใช่น้อยเขาชอบเดินช้อปปิ้ง เราก็ไปกับเขาได้ ตอนนี้แข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า ณเวลานี้สุขภาพเกือบ 100% ดีหมดค่ะ นอกจากบางทีไปหกล้มมั่ง อะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เลยแบบอาจจะมีเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับขา แล้วก็ใช้ตัวโพลิตินของเราเนี่ยดูแลนะคะ